เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
เข้ามาแล้วนะครับผมกับเจ้า ISUZU มิว เซเว่น เกียร์ธรรมดานะครับหลายคนเนี่ยถามมาเข้ามาเยอะมากครับวันนี้มีเข้ามาหนึ่งคันและเป็นรถบ้านมือเดียวครับที่สำคัญนะครับผมสภาพสวยพร้อมใช้งานราคาก็ไม่แพงครับถ้าใครชอบมองหานะครับรีบมาจัดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นเจ้า ISUZU มิว เซเว่น ปี สองพันเก้า นะครับเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Gold Series ขับเคลื่อนสองล้อเลขไมล์แท้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเป็นเกียร์ธรรมดานะครับภายนอกเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากเดิมมากเลยนะครับเพื่อนเชื่อไหมว่าราคาเนี่ยออกใหม่ไปในสมัยก่อนเนี่ยล้านกว่าบาทแพงมากนะเป็นมือสองวันนี้ผมขายเพื่อนเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานี้นะครับผมซื้อสดเนี่ยไม่ต้องเสียแวตเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านรถบุคคลนะครับสภาพสวยรถบ้านมือเดียวที่สำคัญเนี่ยขับขี่ดีมากด้านหน้านะครับผมเป็นไฟข้าวหลามตัดนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับรูปทรงค่อนข้างสวยครับตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นลายโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ ISUZU สีทองนะครับด้านล่างสุดเนี่ยเป็นไฟตัดหมอกสองจุดสวยๆเลยครับ ภายนอกนะครับผมสีเนี่ยเป็นสีออกทองทองนิดนึงนะครับผมสภาพค่อนข้างสวยและคันนี้นะครับมีแหลกหลังคาให้ครบถ้วนเลยนะครับสายลุยสายออฟโรดห้ามพลาดเลยครับได้แหลกหลังคาของ ISUZU โดยตรงนะครับผมรูปทรงสวยแข็งแรงทนทานพร้อมใช้งานเลยครับเพื่อนๆคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมเป็นแม็กของ ISUZU แม็กขอบสิบหกยางของกูสเยียเลยครับเพื่อนๆด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมเนี่ยใส่กิ้งเลยนะครับไม่ขุ่นไม่หมองไม่เหลืองนะด้านซ้ายนะครับเป็นโลโก้ ISUZU สีทองของ Gold Series นะมีฟังก์ชันกล้องถอยหลังให้ครบและต่อมากันเพื่อนเปิดฝาโปร่งด้านท้ายส่องดูครับมาอ่าตรงนี้นะครับผมลองส่องเข้าไปเลยนะครับภายในเนี่ยเป็นเบาะนั่งทั้งหมดสามแถวตอนนั่งได้เจ็ดคนนะครับเบาะหลังสุดสามารถพับได้มีฟังก์ชันแอร์ด้านบนจอทีวีให้สองจอนะครับคันนี้สภาพสวยน่าใช้มากเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยเบาะด้านหลังนะครับเพื่อนๆมันสามารถพับเก็บได้ครับง่ายๆแบบนี้เพียงแค่หนึ่งแล้วก็สองครับเพื่อนๆแบบนี้เห็นไหมพับแล้วเนี่ยตรงนี้มันกว้างมากสามารถใส่ของได้เยอะใครมองหารถครอบครัวอเนกประสงค์คันนี้ตอบโจทย์สุดๆเลยครับตัวโครงสร้างด้านบนเห็นไหมครับน็อตเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับรถเราทุกคันรับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับคันนี้สภาพสวยและใหม่มากนะครับสภาพเนี่ยกริบเลยนะครับลองส่องกันดูนะเลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย power พร้อมกับโลโก้ ISUZU สีทองนะครับคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นลายไม้พร้อมกับหน้าจอมีฟังก์ชันกล้องถอยหลังนะครับแอร์เป็นแอร์ manual เกียร์ธรรมดานะครับสภาพกริบมากและตัวเบาะคันนี้นะครับผมได้เป็นเบาะหนังแท้สีเบจนะครับภายในเนี่ยเป็นสีเบจเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัดกับลายไม้นะครับและคันนี้นะครับผมเป็นตัวกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับมีฟังก์ชันให้ครบเลยนะครับรถปีเก่าแต่สภาพยังสวยอยู่นะต่อมานะครับเพื่อนตัวโครงสร้างด้านบนเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คเนี่ยเดิมหมดจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมา ปี สองพันเก้า สภาพแบบนี้ถือว่าหายากมากนะครับและตรงนี้ครับผมด้านหลังลองดูครับรอยเม็ดอาร์คเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเห็นไหมสภาพสวยมาก ต่อมานะครับผมลองส่องเลยนะครับห้องโดยสารภายในนะครับตัวนี้นั่งได้เจ็ดคนสบายๆครับภายในเป็นเบาะหนังทั้งคันมีฟังก์ชันแอร์หลังคาครบถ้วนจอทีวีครบถ้วนเลยนะครับราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทถ้าใครมองหารีบมาดูเลยครับ ลองดูเลยครับเพื่อนๆโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะห้องโดยสารภายในนะครับคันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าสวยมากใหม่มากเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานรักษามากๆเลยครับลองดูนะครับผมด้านหน้าตัวโครงสร้างเนี่ยเดิมเหมือนกันนะครับประตูทั้งสี่บานนะครับไม่มีการชนหรือว่าพลิกคว่ำมานะออปชั่นภายในนะครับคันนี้ก็จัดมาให้เรียบร้อยนะครับพวงมาลัย power แอร์ manual เกียร์ธรรมดาและตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับภายในเนี่ยซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปซ่อมอะไรเพิ่มเติมครับเอาไปใช้งานได้เลยครับ คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซีนะครับเป็นฝาสีทองเครื่องยนต์ VGS Turbo แล้วนะครับอัตราเร่งบอกเลยว่าดีมากครับและตัวนะครับโครงสร้างเห็นไหมครับน็อตยึดฝากระโปรงเนี่ยไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับแก้มด้านขวาซอกด้านในคานหน้าแผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบหมดคันนี้สภาพเนี่ยเดิมจริงๆใหม่มากๆครับรอย คิว ซี เนี่ยยังอยู่เลยนะครับเพื่อนๆนะไหลยาวไปที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับน็อตยึดฝากระโปรงเดิมหมดจากโรงงานนะครับฝากระโปรงครับรอยซีลกาวรอยตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับคันนี้เจ้าเดิมเนี่ยใช้งานน้อยรักษามากครับ สรุปนะครับผมกับเจ้า ISUZU มิว เซเว่น คันนี้นะครับรถปี สองพันเก้า นะครับเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ Gold Series นะครับเลขไมล์แท้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับย้ำว่าเป็นเกียร์ธรรมดารถบ้านมือเดียวนะครับใช้งานคนเดียวรักษามากครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงล้านกว่าบาทเป็นมือสองขายเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับซื้อสดเนี่ยไม่ต้องเสียแวตนะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถบุคคลครับแต่ถ้าใครสนใจนะครับอยากได้นะครับรีบมาจัดเลยหายากมากมีเข้ามาไม่ค่อยบ่อยนะครับคันนี้สวยน่าใช้ราคาไม่แพงครับ